เคยคิดกันไหมครับว่า ชีวิตที่วางแผนเอาไว้เป๊ะๆเนี่ย พอถึงจุดหนึ่งมันอาจจะมีทางเลี้ยวที่เราไม่เคยเห็นในแผนที่โผล่ขึ้นมา เรื่องนี้ก็เป็นแบบนั้นเลยครับ เราจะมาดูเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชีวิตพลิกผันสุดๆ จากการเป็นทหารในค่าย สู่การเป็นแดนเซอร์บนเวทีหมอลำที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทย คือถ้าดูจากไทม์ไลน์ชีวิตของเขาเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันเริ่มมาแบบปกติมากๆเลยนะ เรียนจบบริหารธุรกิจ ซึ่งก็ดูเป็นสายงานที่มั่นคงใช่ไหมครับ จากนั้นก็ไปเป็นทหารกองประจำการ แต่แล้วจู่ๆ เส้นทางชีวิตก็หักเลี้ยวแบบเกือบ 180 องศา ไปสู่การเป็นแดนเซอร์มืออาชีพซะอย่างนั้น เรื่องราวที่ไม่ธรรมดามันเริ่มจากตรงนี้แหละครับ แล้วที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นอีกนะ คือตัวตนของเขาในอดีตครับ ต้นตาลเขาบอกเองเลยว่า เขาเป็นคนขี้อายมาก ไม่ใช่สายแดนซ์ ไม่ใช่คนชอบเต้นเลย แล้วก็ไม่เคยคิดฝันด้วยซ้ำว่า เขาจะมายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้ โอ้โห คือมันตรงข้ามกับภาพที่เราเห็นบนเวทีแบบคนละขั้วเลยครับ
อ่ะ งั้นเราหลังย้อนกลับไปดูกันหน่อยดีกว่าครับว่า ก่อนที่สปอตไลท์จะส่องมาที่เขาเนี่ย ตัวตนจริง ๆ ของผู้ชายที่ชื่อต้นตาล เขาเป็นคนแบบไหนกันแน่
คือชีวิตเขาเนี่ยมาตามสเต็ปที่หลายคนคุ้นเคยเลย เป็นเด็กเก็บตัว ขี้อาย เรียนก็เรียนสายบริหารธุรกิจ ระหว่างเรียนก็ทำงานพาร์ทไทม์ไป คือดูยังไงก็ไม่มีแวว ไม่มีเค้าเลยสักนิด ว่าจะจับพลัดจับผลูมาเข้าวงการบันเทิงได้ครับ แล้วพอเรียนจบปุ๊บ เส้นทางก็ยิ่งชัดเจนเข้าไปอีก ก็คือไปเป็นทหารรับใช้ชาติ 1 ปีเต็ม ซึ่งถ้ามองจากตรงนั้นเนี่ย อาชีพศิลปินนี่คือยิ่งดูห่างไกลจากชีวิตเขาออกไปอีกเยอะเลยครับ แล้วคำถามก็คือ อะไรล่ะที่ดึงเอาทหารกองประจำการคนหนึ่งเนี่ย ให้มาอยู่บนเวทีหมอลำที่ดังระดับประเทศได้ จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ล่ะครับ จุดเปลี่ยนสำคัญของเขาเนี่ยไม่ได้มาจากการตั้งใจไปออดิชั่นเลยนะ แต่มาจากความบังเอิญล้วนๆเลยครับ คือช่วงที่เป็นทหาร มีเวลาว่างก็เลยไลฟ์สดเล่นๆ และดันมีพิธีกรจากวงหมอลำชื่อดัง อย่างระเบียบวาทะศิลป์มาเห็นพอดี กลายเป็นว่าการไลฟ์ครั้งนั้นเนี่ยเปิดประตูบานใหม่ให้เขาแบบไม่ทันตั้งตัวเลย แต่ที่มันพีคไปกว่านั้นอีกก็คือ ตัวเขาเองเนี่ยแทบไม่เคยดูหมอลำจริงจังเลยครับ ไม่ได้เป็นแฟนคลับ แล้วก็ไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าพิธีกรที่ทักมาเนี่ยเป็นใคร เรียกได้ว่าเป็นคนนอกวงการแบบ 100%ที่กำลังจะได้ก้าวเข้าไปในโลกใบใหม่ที่ตัวเองไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย อ่ะ การได้รับคำเชิญก็เรื่องหนึ่งนะครับ แต่พอต้องเข้าไปเจอกับความเป็นจริงของอาชีพนี้แล้วเนี่ย มันเป็นอีกความท้าทายหนึ่งที่รอเขาอยู่เลย คือมันคือการเริ่มต้นจากศูนย์ของจริงเลยครับ เพราะปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือ เขาเต้นไม่เป็น ไม่ใช่แค่เต้นไม่เก่งนะ แต่คือเต้นไม่เป็นเลย ขนาดนับจังหวะช่วงแรกๆยังนับไม่ถูกเลยด้วยซ้ำ คิดดูสิครับว่ามันยากขนาดไหน แล้วดูตัวเลขนี้นะครับ 260 ตัวเลขนี้บอกอะไรเราได้เยอะมากเกี่ยวกับความหนักของอาชีพนี้ 260 คือจำนวนโชว์ที่วงต้องแสดงภายใน 1 ปี เฮ้ย ปีหนึ่งมี 365 วันนะครับ นี่คือแสดงไปแล้ว 260 โชว์ แทบจะทุกวันเลยก็ว่าได้ ยังไม่นับวันเดินทางอีกนะ โอ้โห ตารางงานคือโหดมากๆครับ พอตารางงานมันแน่นเบอร์เนี้ยไลฟ์สไตล์มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับ คือแสดงเกือบทุกวัน เวลานอนก็สลับกันไปเลย นอนกลางวัน ทำงานกลางคืน กินข้าวก็ต้องรีบๆกิน แทบไม่มีเวลาพัก เดินทางข้ามจังหวัดกันเป็นว่าเล่น แน่นอนว่าร่างกายคือรับภาระหนักสุดๆ เนี่ยแหละครับ คือชีวิตจริงที่อยู่เบื้องหลังแสงสีบนเวที ทีนี้นอกจากเรื่องงานหนักๆบนเวทีแล้วเนี่ย มันก็ยังมีอีกบทบาทหนึ่งที่เขาต้องรับมือด้วย ก็คือเรื่องของครอบครัว แล้วก็เป้าหมายในอนาคตของตัวเองครับ แน่นอนครับว่าปฏิกิริยาแรกจากที่บ้านคือ ช็อกเลย ประหลาดใจมาก ลองนึกภาพตามนะครับว่า ลูกชายเราที่เห็นมาตลอดว่าเป็นคนเงียบๆ ขี้อาย อยู่ๆวันหนึงไปโผล่เป็นแดนเซอร์อยู่บนเวทีใหญ่ เป็นใครก็ต้องงงใช่ไหมครับ มันเป็นภาพที่ทางบ้านเขาไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลย มันก็เลยเกิดเป็นภาพความฝันสองแบบที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยครับ ด้านหนึ่งก็คือความหวังของพ่อแม่ ที่ก็อยากจะเห็นลูกมีอนาคตที่มั่นคงทำงานรับราชการอะไรแบบนี้ ส่วนอีกด้านก็คือความจริงของต้นตาลในตอนนั้น ที่ได้ค้นพบตัวตนใหม่ในฐานะศิลปิน ซึ่งเป็นอาชีพที่น่าตื่นเต้น แต่ก็หนักหน่วงมาก แต่เขาก็ไม่ได้เลือกทางใดทางหนึ่งแบบหักดิบนะครับ เขามีแผนของตัวเองอยู่ คือมองว่าช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นเหมือนการออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิต ขอใช้เวลาบนเส้นทางสายนี้อีกสัก 2-3 ปี แล้วหลังจากนั้นค่อยกลับไปทำตามความฝันของครอบครัว ก็คือการไปสอบเข้ารับราชการนั่นเอง แล้วจากการเดินทางที่มันสุดขั้วขนาดนี้เนี่ย มันสอนอะไรให้กับเขาบ้าง เขาก็มีคำแนะนำดีๆ ที่อยากจะส่งต่อไปถึงคนอื่น ๆ ด้วยครับ ข้อความหลักๆ ที่เขาอยากจะบอกกับทุกคนที่กำลังมีความฝันเลยก็คือ ถ้าอยากทำอะไรก็แค่ลงมือทำเลยครับ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องกลัว เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าเราอาจจะไปเจอกับสิ่งที่เรารักจริง ๆ ในเส้นทางที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็ได้ การค้นพบมันเริ่มจากการลงมือทำนี้แหละครับ นะเขาก็มีอะไรอยากจะฝากถึงครอบครัวถึงผู้ปกครองด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คืออยากให้ลองเปิดใจกับเส้นทางอาชีพที่ไม่เหมือนใครดูบ้าง อยากให้เชื่อมั่นว่าอาชีพแบบนี้ก็เป็นอาชีพสุจริตที่เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้ และที่สำคัญคืออยากให้มีพื้นที่ให้ลูกๆ ได้ลองทำตามความฝัน แล้วก็ค้นหาพรสวรรค์ของตัวเองดู เรื่องราวของต้นตาลเนี่ย มันทำให้เราเห็นภาพชัดเลยนะครับว่า บางทีเส้นทางชีวิตที่มันคุ้มค่าที่สุด สนุกที่สุดเนี่ย อาจจะไม่ใช่เส้นทางที่เราวางแผนมาตั้งแต่แรกเลยก็ได้ ซึ่งมันก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า แล้วเสียงเรียกร้องที่ไม่คาดฝันแบบเนี้ยมันอาจจะกำลังรอใครบางคนอยู่ก็เป็นได้